หมอวรงค์ประกาศลั่นพาแมวปูกลับมาติดคุกโวไทยภักดียึดกทม.ได้แน่ หมอวรงค์ประกาศลั่นพาทักษิณยิ่งลักษณ์กลับมาติดคุกยกสีจิ้นผิงเป็นไอดอลขอช่วยกันหักปากกาโพไทยภักดียึดกทม.ได้แน่ ที่ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครพรรคไทยภักดีนำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรค ขึ้นเวทีปราศัยแนวนโยบายต่างๆเช่นราคาก๊าซหุงต้มปัจจุบันราคาถังละกว่า400บาทเหลือ225บาทอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงราคาถูกเดือนละ100บาท รวมถึงนำนักโทษหนีคดีไปต่างประเทศกลับมาติดคุก นายแพทย์วรงค์กล่าวว่าขณะนี้ก๊าซหุงต้มราคาถังละกว่า400บาทพรรคไทยภักดีจะทำให้เหลือ225บาทกล้ายืนยันว่าไม่มีพรรคไหนทำได้ เพราะผู้มีประสบการณ์กว่า10ปีนำเทคโนโลยีมาให้ทางพรรคนอกจากนี้จะทำให้ประชาชนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้ในราคาถูกเพียง100บาทต่อเดือนเท่านั้นสาเหตุที่ทำได้เพราะตนพูดคุยกับวิศวกรที่ปรึกษาระดับด็อกเตอร์ที่เชี่ยวชาญด้านดาวเทียมของประเทศ นายแพทย์วรงค์กล่าวต่อว่าบางพรรคการเมืองประกาศแลนด์สไลด์ซึ่งจะนำไปสู่กลียุคและพาพ่อกลับบ้านซึ่งนี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยไหนว่าคนรวยคนจนกฎหมายเท่ากัน นอกจากนี้บางพรรคยังขึ้นป้ายประกาศว่าก้าวข้ามความขัดแย้งแต่พรรคดังกล่าวเอื้อประโยชน์เรื่องดาวเทียม อีกทั้งมีท่าทีแตะมือพรรคคนแดนไกลดูถูกคนนับล้านที่เคยออกมาต่อสู้ตนขอเตือนว่าอย่าทำถ้าทำบ้านเมืองมีปัญหาคุณต้องรับผิดชอบ นายแพทย์วรงค์กล่าวอีกว่า รัฐบาลหลายชุดไม่จัดการปัญหาหลักการดูแลบ้านเมืองที่ดีคือยึดหลักกฎหมายถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดดูอย่างสิงคโปร์กฎหมายเข้มงวดประเทศเจริญหรืออย่างจีนใครโกงติดคุกจนถึงประหาร อยากเตือนหลายฝ่ายว่าอย่าบริหารประเทศบนพื้นฐานความกลัวที่นำมาซึ่งความเสื่อม ไทยภักดีประกาศชัดว่ายึดมั่นนิติรัฐนิติธรรมความถูกต้องเราจะเอานักโทษหนีคดีกลับมาดำเนินคดีในไทยขอย้ำดังๆว่าจะเอาทักษิณยิ่งลักษณ์ที่หนีคดีเข้ามาติดคุกในไทย ผมได้คุยฝ่ายกฎหมายแล้วศึกษาแล้วไม่ยาก ไทยภักดีไม่กลัวไม่โง่ไม่โกง ฝากบอกยิ่งลักษณ์ทักษิณว่าคนอย่างหมอวรงค์ไม่เคยกลัวเพราะมีสีจิ้นผิงเป็นไอดอลขอให้ช่วยกันหักปากกาโพที่ดูถูกไทยภักดีเชื่อว่าจะยึดกรุงเทพได้แน่นอน